สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปแบบ Random ของช่องแม่หมอนะจ๊ะมาสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะจ๊ะ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับความห่างไกลจ้ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณอยากถามถึงถ้าคนที่เลิกราหรือห่างไกลกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาลืมเราไปแล้วหรือยังเขายังคงคิดถึงนึกถึงเราอยู่ไหมมาไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอขออนุญาตดู ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ตอนที่จบกันไปเพราะอะไรห่างกันไปเพราะอะไรนะคะ แม่หมอก็ขอ5ใบจ้า ตอนนั้นพวกคุณจบกันไปเพราะสาเหตุอะไรคะใบแรกนะคะ4ดาบ ใบที่2อะไรเอ่ยควีนถือดาบนะคะ และอะไรเดอะเจวิลนะคะ และอะไร3ถ้วยโหชัดเจนมากๆเลย และใบสุดท้ายอะไรคะ คิงถือถ้วยนะคะ คนที่คุณมาถามถึงอะมันมี2คนนะมันมีคุณแล้วก็มีคนคนนั้นนะมีใครคนนั้น เป็นความสัมพันธ์แบบ toxic อีกแล้วนะจ๊ะ ความสัมพันธ์แบบ รักสามเศร้านะคะ เรา3คนมากกว่า2คนอีกแล้วนะจ๊ะ สาเหตุที่จบกันไปก็คือคนของเขาจับได้ ถ้าไม่คุณและเขาก็มีเจ้าของแล้ว ถ้าเป็นฝ่ายเขามีเจ้าของนะคะ คนของเขาจับได้แล้วก็คือเหมือนแบบว่าให้เลิกเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยเลิกเดี๋ยวนี้เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยถึงแม้จะไม่อยากจะตัดขาดกันแค่ไหนก็จำเป็นต้องตัดนะคะ หรือถ้าเป็นฝ่ายคุณเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าคนของคุณจับได้นะคะ แล้วก็คือให้เลิกเลยตัดเลยทันทีแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้เลยนะ มีปัญหามีอุปสรรคเนื่องด้วยมีใครคนใดคนหนึ่งไม่โสดนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้นะคะ เราลองไปส่องเขากันว่า แล้วเขาลืมเราไปแล้วหรือยังตอนเนี้ย ยังคงคิดถึงนึกถึงเราอยู่ไหมแม่หมอก็ขอแค่3ใบพอจะสำหรับคำตอบนี้ เขาลืมเราไปแล้วหรือยังยังคงคิดถึงนึกถึงเราอยู่ไหม ใบแรกนะคะ8ถ้วยค่ะ ใบที่2อะไร1เหรียญนะคะ และใบสุดท้ายอะไรจ๊ะ King of Swords เขาพยายามที่จะตัดคุณค่ะ พยายามที่จะตัดคุณออกจากความคิดความทรงจำเพื่อที่จะไม่ได้คิดถึงนึกถึงคุณอีกนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆอ่ะเอาตรงๆไหมมันก็ยังทำไม่ได้ขนาดนั้นนะยังทำไม่ได้ 100% นะแต่เขาพยายามจะลืมและทิ้งคุณไว้ข้างหลังนะคะ พยายามตัดแม้อีกสมองอีกซีกนึงจะบอกว่ายังจำอยู่ยังจำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับคำตอบนี้นะคะเขา เขาเหมือนพยายามหันหลังให้คุณน่ะพยายามจะทิ้งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเอาไว้ข้างหลังอะโดยที่แบบไม่อยากหันกลับมามองอะคือจะตัดแบบเด็ดขาดเลย เอาเป็นว่าสำหรับคำตอบเนี่ยแม่หมอว่าเขายังคงนึกถึงคุณอยู่แต่เขาแค่พยายามจะลืม พยายามจะลืมแล้วตอนเนี้ย เขาก็เหมือนลืมได้นะเขาก็เหมือนทำใจได้เอาตรงๆเลยนะเขาก็เหมือนทำใจได้เหมือนลืมได้เกือบจะ 100% แล้วประมาณ 70-80% แล้วที่เขาจะพยายามไม่คิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็ต้องยังคิดถึงอยู่ไหมมัน แม่หมอให้นึกถึงแล้วกันอาจจะยังนึกถึงคุณอยู่นะคะแต่เขาจะไม่พยายามไม่คิดถึงคุณนะเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงคุณนะคะและนี่ก็คือคำตอบของคุณนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะก็ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของใครจะเป็นยังไงนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆความสัมพันธ์ละกันใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะชมคลิปแล้วพลังงานไม่ตรงหรือไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเรานะคะอยากเช็คพลังงานส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาหลังไมค์ได้จ้าแล้วก็ใครอยากจะลงเรียนไพ่ยิปซีก็ทักมาได้เช่นกันค่ะตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย